สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาพาไปชมไฮไลท์ฟุตบอลบุนเดสลีกาครับเป็นเกมลุ้นแชมป์ของศึกบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปดู 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันครับบาเยิร์นมิวนิกเจ้าถิ่นมาในระบบ 4-2-3-1 มานูเอล นอยเออร์เป็นผู้รักษาประตูส่วนผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยเบนจาแมงปาวา ดาโย อุปาเมกาโน ลูคัส เอนองเดส อัลฟอนโซ เดวิส โยชัว คิมมิช เลออน โกเลสกา แซช นาบี้ โทมัส มุลเลอร์ คิงลีส โกมัน และโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ขณะที่ดอร์ทมุนด์ครับมาในระบบ 4-2-3-1 มาวิน ฮินส์เป็นผู้รักษาประตู ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วย มาริอุส โวฟ มานูเอล เอคันจี ดานอักเซล ซากาดู ราฟาเอล กาเลโล เอมเรชาน จูดเบลลิงแฮม ยูเลียน บันส์ มาโครอย เลเนีย และเอลิงฮาแลนด์ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ บาเยิร์นเตะมุมมา บอลอยู่ที่นาบี้ซัดด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับ หายไปเลยครับ บาเยิร์นออกนำก่อน1-0ครับ ดูจังหวะนี้โอ้โหวันเล่แบบผู้รักษาประตูไม่ต้องกระดิกเลยครับ แล้วบาเยิร์นมาอีกแล้วครับ แย่งบอลมาได้บอลอยู่ที่มุลเลอร์ มุลเลอร์ไหลต่อให้เลวันดอฟสกี้ซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ2-0นาทีที่ 34 ครับ บาเยิร์นออกนำจาก โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ บาเยิร์นนำไปก่อน2-0กลับมาว่างต่อครึ่งหลังครับ ดอร์ทมุนด์บุกมาบ้างครับ จังหวะนี้ บอลอยู่ทางกราบซ้ายครับ จ่ายให้โอ้โหจังหวะนี้ครับ มาโคร้อยครับ โดนคิมมิชทำฟาวล์ครับ ดูครับเหลี่ยมบอลดีกว่า จังหวะนี้คิมมิชก็เสียท่าครับ แล้วก็เป็นเอมเรชานครับ วิ่งมาซัดด้วยขวาครับเรียบร้อยเลย ดอร์ทมุนด์ไล่มาเป็น1-2ครับ นาทีที่ 50แหมลูกถนัดของเขาอยู่แล้วครับ จุดโทษของเอมเรชาน แล้วมาดูจังหวะนี้ครับเอริงฮาแลนด์ ลากบอลเข้ามาจ่ายให้มาโคร้อยหลุดเข้าไปในเขตโทษ แต่ว่าโอ้โห มานูเอล นอยเออร์ยังบล็อกไว้ได้ครับ ดูครับ จะกึ่งยิงกึ่งผ่านครับ แต่ว่ายังไม่ได้ครับ แล้วมาเยินมาอีกแล้วครับเดวานยิงไปติดบล็อกของแนวรับครับบอลยังไม่เข้ายังไม่ขาดครับ เอ้ามาเข้าทางมูเซล่าครับ เรียบร้อยเลยครับ3-1ครับ บาเยิร์นขึ้นนำนาทีที่ 83 ครับ แล้วก็น่าจะจบด้วยสกอร์นี้ครับ แล้วก็จบเกมครับ บาเยิร์นเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป3-1คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยที่ 32 ไปครองครับ ไปดูประเด็นที่น่าสนใจกันครับบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นทีมแรกครับที่สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกา10 สมัยติดต่อกัน เป็นทีมแรกของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ เช่นเดียวกันกับ 5 ลีกใหญ่ของยุโรปก็ยังไม่เคยมีทีมไหนที่ผูกขาดความสำเร็จได้อย่างยาวนานขนาดนี้ครับ ก่อนหน้านี้ครับก็มียูเวนตุสครับเคยสร้างผลงานคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอา 9 ปีติดต่อกันก่อนที่จะเสียแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วครับให้กับอินเตอร์มิลานทำให้ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ 10 สมัยติดต่อกัน ขณะเดียวกันครับหากจะนับเฉพาะศตวรรษที่ 21 นะครับ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้แชมป์ลีกไปทั้งหมด 17 ครั้ง และเป็นรองแชมป์อีก 3 ครั้งด้วยกัน ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ในยุคนี้ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ